โอ้ฝนหนักมากนะครับ น้ำท่วมหมดแล้ว ฝนหนักนะตกเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมหนักมากๆเลยพายุยังไม่ออกนะครับผม ตอนนี้ไฟก็ดับนะครับไฟในนิคมก็ตัดแล้วนะครับพี่น้อง พายุถล่มไต้หวันนะครับ พายุถล่มไต้หวันนะครับเสียงฟ้าคะนองมากกลัวมากๆเลยนะครับผม เครื่องไฟดับหมดเลยนะครับ ไฟดับน้ำไหลไม่ทันแล้วนะครับน้ำไหลเข้าโรงงานหมดแล้ว ครับตกแรงมากนะครับตกเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ตกเป็นชั่วโมงแล้วนะครับน่ากลัวมากๆเลยนะครับเนี่ย ไฟในดับนะครับเพราะว่าทางนิคมก็น่าจะตัดกระแสไฟนะครับเพราะว่า ไฟเข้ามาเยอะกลัวไฟดูดนะครับตัดแบบไฟ เมื่อวานนี้หนักนะครับผมเสียงฟ้านะครับผมน่ากลัวมากๆเลย นะครับผม พายุเข้านะครับ พายุไต้ฝุ่นดานัสนะครับผมดานัสเข้า ดานัส ครับผม พายุเข้ามาครับพายุเข้าถล่มไต้หวันครับผมที่ข้างโรงงานนะครับนี่ ไปไม่ได้นะครับผมไปไม่ได้นะครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับทั้งฝนทั้งลมฝนตกแรงมากนะครับเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ทั้งฝนทั้งลมเลยนะครับพายุครับปลอดภัยดีนะครับแต่ว่าไฟดับ ไฟ380ดับนะครับเครื่องไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับ เครื่องไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับผม เมื่อวานนี้ดีทำงานปกตินะครับฝนไม่ตก มีลมนิดหน่อยนะครับฝนรินนิดหน่อยวันนี้ฝนหนักมากเลยนะครับ ฝนหนักตั้งแต่2 โมงเช้ามาเลยนะครับ2 โมงเช้ามานี่ตกไปชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมชั่วโมงกว่าแล้ว ไม่ว่าจะหยุดไหมนะครับ เมื่อวานนี้ก็สั่งหยุดวันนี้ไม่ได้สั่งหยุดนะครับ เมื่อวานรัฐบาลสั่งหยุดนะครับวันนี้ไม่สั่งหยุด ฝนหนักมากๆนะน้ำไหลไม่ทันเลยนะครับน้ำไหลไม่ทันเลย ยังไม่หยุดนะครับฝนก็ยังไม่หยุดนะครับน้ำ ไหลไม่ทันระบายไม่ทันแล้วนะครับ ทางนิคมน่าจะตัดกระแสไฟนะครับเพราะว่ากระแสไฟ380โวลต์ กลัวไฟลง ถนนลงเสานะครับผม โรงงานปิดน่าจะดับหมดนะครับทั้งเกาะ ในนิคมนี้เขาน่าจะดับหมดนะครับผม จะดับหมดตกหมด ตกแรงมากนะครับ เมื่อวานนี้ลมนิดหน่อยนะครับ วันนี้ลมนิดหน่อย ฟ้ามืด ฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับผม สงสัยน่าจะได้หยุดงานแล้วก็วันนี้ ทำงานได้ชั่วโมง2 ชั่วโมง ปกติวันนี้เขาสั่งหยุดไม่สั่งหยุดงานนะครับผม เพราะว่ามีแต่ฝนไม่มีลมนะครับเมื่อวานนี้มีลมมาเขาก็เลยสั่งหยุดนะครับรัฐบาลสั่งหยุด แต่วันนี้ฝนนะครับ วันนี้ฝนมาน่ากลัวมากๆเลยครับผม ปลอดภัยดีนะครับผม พอดีได้พักพอดีเลยเครื่องไม่มีไฟก็ได้พักนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับพายุ ดานัสถล่มไต้หวันครับผมขอบคุณมากครับ